โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน จะมีอุปสรรคในงานรับใช้อย่างแน่นอน ในการที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพ ลูกจะต้องอดทนต่อความยากลำบากทั้งหลายและก็ยังคงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้นี้ ลูกจะต้องกลับมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตา คำถามของเมรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์ของผู้ที่อยู่อย่างรู้สึกตัวในชาติสุดท้ายของเขา คำตอบสติปัญญาของเขาจะรู้สึกตัวว่า พวกเขานั้นไม่ได้ไปที่จะเกิดอีกชาติหนึ่งในโลกนี้ หรือว่าพวกเขานั้นจะให้กำเนิดกับคนอื่นๆ นี่เป็นโลกของดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยบาป และเราก็ไม่ต้องการมันให้เพิ่มขึ้นอีกต่อไป มันจะต้องถูกทำลาย เราจะถอดร่างกายเสื้อผ้าเก่าๆเหล่านี้แล้วก็กลับไปบ้านของเรา การละเล่นเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะจบสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้คงความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณว่า ลูกนั้นมาสู่ตักของพระเจ้า แล้วลูกนั้นต่อมาก็จะไปสู่ตักของเทพ ให้นำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและคนอื่นๆ จุดที่สองจงตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลา แล้วตรึกตรองความรู้ของมหาสมุทรแห่งความรู้อยู่ในการจดจำของผู้เดียวที่ไม่เจือปน ละเลิกสำนึกล่างและมีศรัทธาว่าลูกเป็นดวงวิญญาณ พรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นแสดงทุกการกระทำตามระบบด้วยการจดจำจากอมฤตเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืน และขณะเดียวกันมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จขอให้ลูกนั้นแสดงทุกการกระทำตามระบบด้วยการจดจำจากอมฤตเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืน และขณะเดียวกันก็มาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ การกระทำอะไรก็ตามที่ลูกแสดงจากอมฤตเวลาจนกระทั่งกลางคืน ให้ทำตามระบบเหล่านั้นด้วยการจดจำแล้วทุกการกระทำก็จะอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสำเร็จความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดก็คือการมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัสในรูปแบบของผลทันที ลูกจะเคลื่อนไหวไปในคลื่นของความสุขและความสนุกสนานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ดังนั้นลูกได้รับผลทันทีนี้ แล้วลูกก็ยังได้รับผลในอนาคต ผลที่ลูกได้รับทันทีในชาติเกิดนี้นั้นยังสูงส่งยิ่งกว่าผลที่ลูกได้รับ ในชาติเกิดอนาคตหลายๆชาติของลูก ลูกทำบางสิ่งเดี๋ยวนี้ แล้วลูกก็ได้รับผลของมันทันทีในเวลาเดียวกัน นี่เรียกว่าผลทันที คติพจน์ในวันนี้ให้แสดงทุกๆการกระทำโดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นเครื่องมือ แล้วลูกนั้นก็จะคงอยู่อย่างละวาง และมีความรัก และไม่มีสำนึกฉันใดๆ ให้แสดงทุกๆการกระทำพิจารณาตัวลูกเองเป็นเครื่องมือ แล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างละวางและมีความรัก และไม่มีสำนึกฉันใดๆ อัจฉะโอมชานติ